ไปไหน
อืม
มาเข้าทางนี้
อ๋อ
โอ้ยอากาศอย่างนี้เดินดีนี่
สบายดี
สบายดีบ่
ตาด
นะ
ตาดน้ำตกนะ
อะไร
น้ำตกตาดฟาด น้ำตกตาดฟาด
ฮะ ไม่ไปกันเหรอ ฮะ
หลวงพ่อไปป่ะ
ไม่ไป
อืม
เออมาแล้วเราก็ไปนี่
อืม
จะไม่เสียเวลา
อืม อุตส่าห์มาแล้วก็พาไปก็ไปดู
เออ ลูกทัวร์เราเริ่มหายไปทีละคนสองคนแล้ว
ลูกทัวร์เริ่มจะ ไม่ไหวแล้ว
ลูกทัวร์เริ่มจะไม่ไหว
เออ บรรยากาศอย่างนี้
ลูกทัวร์เริ่มหายไปทีละคนสองคน
เริ่มไม่ไหวแล้ว ลูกทัวร์มีของขายด้วยนะ
นี่ยากครับ มันบ่อยเขาหันบอกครับ เขานี่วะ
ฮะ
นั่นเขานั่นครับผมไป
อืม
เข้าไหน
พี่ยังครับ มันจะได้มาใช่ไหมมาครับมัน
นั่นไงมหาจันทร์
อ๋อ
ยาดอง
เออนะ ของแปลกๆกันนะ
ไปเข้าทีหลังก็ได้
อืม
ไม่เข้าก่อนดีกว่า
อืม
ของเขาก็จะเป็นญาติเอาเนาะของเขาก็ให้เขาเนาะ เรื่องยาก
บน
เมาของ
<laughs>
พระเข้าฟรี
เอออืมอืม
ใช่ไหม นี่ไง เอาเข้าทางนี้ก็จบ
อืมไม่ได้เขาปิดไว้นะ
รอดข้างกระถางเลย
อืม น้ำตกเฮียเปียกเขาก็ไม่ค่อยอยากไปไงเพราะไม่มีที่เขาชอบไงโอ้มันมีรถออฟโรดด้วยนะ ถ้าเรามีคนขับเป็นนะให้ ขับไปเที่ยวได้เลยนะ
ขับเองได้
ขับได้นะเพราะว่าเข้าไปในป่าไง
ขึ้นไปขับดิอาจารย์ถ่ายรูปให้
ใช่ ฮะ
ขึ้นไปดิ
แต่ดีแล้วเดี๋ยวโยมก็จะว่าเอานี่
ไม่ว่าหรอกขึ้นไปถ่ายรูปไป
<laughs> ไม่เอา มันไม่ได้ขึ้นไปขับมันไม่อยากไป ตาด ตาด ตาดฟะ รีสอร์ท
เดี๋ยวไปใช้
พี่ยังพี่
ยังว่าพี่เขาหน่อย
อืม
ผู้ชายบ่บ้าจะคน
ไม่มา
ไม่มา
อ้าวใช่แหละ
มา
มา
สภาพแล้ว
อืม จะมาไหมเนี่ย
บ่ายวงหนึ่งเลย
เป็นหูเรื่องอยู่สแม่ไป
อืม
ปูเฮ้ยนี่มาน้ำปูเฮ้ยนี่
ปูบ่โลก
บ่หนาปูแล้วก็ย่างมา
ปู่ไม่มาแล้วอยู่นู่นแล้ว
โอ้ก็กินกาแฟแล้วโอ้ฉันกาแฟ ตาดอะไรตาดฝาดเหรอ ปออาบอฝาด ตาดฝาด นี่เป็นเรือนอะไร เรือนผู้อำนวยการป่ะ
พักรับรอง
ไม้ผืนเบ้อเร่อเลยไม้แผ่นเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้ ต้นไผ่หลากสีไผ่เขาเรียกไผ่อะไรไม่รู้นะ
กินเขาไปแดนๆเลยได้แดน ขนาดออกกำลังกายแล้วแอร์ยังลง
นี่ตรงนี้ว่าหาจากในวัดเลย
ฮะ
วัด
อย่างนี้อย่างนี้
ต้นไม้เยอะๆเห็นไหม
ลื่น สดชื่นเลยนะ
ไม่ได้ตัดทิ้ง
ชุ่มชื้นเลย
มีแต่แต่ง ไม่แต่งเยอะหรอก
อืม
เห็นไหม
อืม
มันไปเล่นก็ ขาดหมด สลิง ร้านกาแฟ
อืม อืม แถวนี้ก็ยังดีก็ยังอนุรักษ์ต้นไม้ไว้เนาะ
ต้นวาสนา
อืมโอ้โหต้นวาสนาเยอะแยะเลย มากันหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกเขาจะตามมา นี่เป็นวิถีชีวิตของ ชาวเขานะ วิถีชีวิตชาวเขา
นั่งนี่เฮ็ดหน่อยนึงแต่ว่าเฮ็ดหมองงามๆอยู่
อ๋อ
อืม
บ่โดนดอก
โอ้โห
จังว่าจะพามา
โอ้โห โอ้โห เห็นแล้วหวาดเสียวเนี่ย
อืม
เห็นแล้วหวาดเสียวเนี่ย
อืม
โอ้โห
มีลงไปได้ลุมอยู่ค่ะพระอาจารย์ลงไปจังหวัดบ่โต๊ะบ่ยังดอกเขาเฮ็ด
โอ้ โอ้โห มันเป็นร่องน้ำลงมาเนี่ย เป็นร่องน้ำตกลงมาให้ลงไปถ่ายตรงนั้นได้นะโอ้โห โอ้โห แล้วมีคนเล่นอยู่ข้างล่างป่ะก็ไม่รู้น่ะ ข้างบนจะเป็นนู้น ข้างบนก็จะมีแสงสว่าง อยู่ทางด้านบน ทางด้านล่างก็จะเป็นแบบภูเขาสูงไง อ๋อ หลวงพ่อมาแล้วนะ หลวงพ่อมากันแล้วนะ นึกว่าหลวงพ่อจะไม่ <laughs> หลวงพ่อหลวงพ่อก็เดินไวมาถึงเราแล้วนะพระครูไป ไปแล้วจะไม่ไปต่อ โอ้โหเห็นแล้วหวาดเสียวเลยมันเป็นภูเขาสูงมากเลย ไป โอ้โห เขา โอ้มันมีสองเส้นนั้นน่ะ มีสองเส้นนะทั้ง ใต้ทั้งนั่นอีกนะ เอาไปเข้าไปกันเลย โอ้
มาเร็วจังเลยเนี่ย
แล้วก็บอกไม่มาไม่มาเราก็
มา
อ๋อ
<laughs> ตามมา
อ๋อก็ดีจะได้ไม่เห็นนะ
มาเถอะ
จะได้ไม่เห็นมันเป็น
มาแล้ว <laughs> ขาไปไหนก็ไปแล้ว
ตาด เขาเรียกว่าน้ำตกอะไรนะเนี่ย ตาดพาน อ๋อ รีสอร์ท ตาดฟานรีสอร์ท โอ้นี่ไงภาพถ่ายเขา ภาพถ่ายที่เขาจด โอ้พระไปถ่ายตรงนู้นเต็มเลย พระไปถ่ายตรงนู้นกันเต็มเลยโอ้ฝรั่งก็ไปถ่ายกันนะ
อ้าวนี่ไงต้องโหนแล้วเรา
แล้วชอบ adventure ก็ไปเลยนะนนท์สลิง โน่นไงก็ถ่ายรูปถ่ายภาพไปอยู่นะ ชอบแบบผจญภัยไปเลยนะ ชอบผจญภัยอ่ะ
ที่เขา ไอ้ที่ยูทูบเบอร์เขาลงไปเนี่ย
อ๋อ
จำได้เนี่ย
อืม
เขาโหนกันตั้งแต่นู่นน่ะ
พระคู่บ่สนใจโหนสลิงบ่
ก็น่าจะสนใจอยู่นะเนี่ย
อะไรโหนสลิง
โอ้ไม่ไหวแล้ว เกินไปแล้ว
แม่เอาแบบสบงบินเลยเหรอ
พระสิตาม
ก็
นะ
นำขน่อย
เขาเรียกว่า
พระสินำขน่อย
น่า
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจีวรบิน
ว่าพระเสียไปใส่
เออนั่นแหละจีวรบิน จีวรบิน อะไรลูก
อืม
พระอาจารย์เดินออกไปค่ะไหม
อ่า อ่า โอ้โหมีแค่สองสายที่ไหลลงมาเนี่ยอ๋อ โอ้ไหลลงมา
แต่ว่ามันลงเป็นหลุมอะไรนะ
อ๋อแล้วทางด้านล่างมีคนเล่นน้ำเล่นอะไรไหม มันเป็นไม่มีเหรอมันไหลลงมาแล้วมันก็ไหลต่อไปอย่างนี้เหรอ
บอกว่าเหมือนลูกระเบิดตกอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อเป็นหลุมเหรอ